ปิดตำนานแฟรี่แลนด์นครสวรรค์นะคะ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่ชาวนครสวรรค์ทุกคนนี่คือแบบต้องรู้จักคือโด่งดังมากๆในตอนนั้นนะคะ ดิฉันจำได้เลยว่านี่เป็นห้างตั้งแต่สมัยดิฉันแบบเด็กๆความทรงจำเยอะมากๆ คือห้างนี้เนี่ยดิฉันก็ไปดูมานะคะว่าเขาเปิดตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปีนี้นะคะ 2566 เนาะก็ 36 ปีนะคะ จนถึงวันนี้ก็ได้ทำการปิดตัวลงและนี่ดิฉันยังจำได้เลยว่าคาราโอเกะเมื่อก่อนดิฉันไปร้องเพลงกับคุณเจ๊จอย ยังจำได้ว่าตอนเด็กชอบไปรอคุณเจ๊จอยมารับหลังจากเลิกเรียนเนาะสมัยนั้นดิฉันก็เรียนประถมอยู่ที่โรงเรียนโชติเหมือนกันอะไรเงี้ยคุณเจ๊จอยก็เล่าให้ฟังว่าสมัยตอนมาจากกรุงเทพใหม่ๆมาอยู่นครสวรรค์นี่ห้างนี้นะคะผัวเขาก็ซื้อแหวนให้อะไรปลาบปลื้มปิ่มใจนะคะใดๆเมื่อก่อนก็โอ้โหแบบความทรงจำเยอะแยะมากมายจริงๆคุณผู้ชมก็ไม่อยากจะคิดเลยเนาะว่ามาถึงวันนี้วันที่แบบห้างโล่งหมดเลยคุณผู้ชมวันนั้นที่ดิฉันไปคือแบบไม่เหลืออะไรเลยคือมีแบบเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพเลยคือแทบจะเรียกว่าร้างได้เลยก็ตามคุณผู้ชมแบบก็เป็นอะไรที่มีการผุพังบ้างมีน้ำไหลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแต่ว่า